สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน ในวิดีโอนี้เราก็จะมาพูดถึงข่าวในวงการเกมของอาทิตย์นี้กัน เริ่ม Stellar Blade กันเลย หลังจากเกิดประเด็นดราม่าที่มีผู้เล่นเกม Stellar Blade พบว่าชุดสวมใส่ของตัวละครอีฟถูกแก้ไขให้มีความมิดชิดมากขึ้น ในอัปเดตเวอร์ชัน 1.002.00 เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆ ปรากฏว่าในอัปเดตดังกล่าวนั้น ก็มีการแก้ไขชุดบางชุดภายในเกมเช่น Holiday Rabbit Suit เป็นต้น และยังมีการลดปริมาณเลือดให้มีความรุนแรงน้อยลงด้วย ซึ่งบางคนมองว่าการเซ็นเซอร์เหล่านี้อาจเป็นเพราะถูกฝ่ายต่างๆ รวมถึงซอนนี่กดดันให้แก้ไข ด้วยเหตุผลนี้จึงได้เริ่มแคมเปญ #SaveStellarBlade และเปิดให้ผู้สนับสนุนลงชื่อบนเว็บ change.org โดยแถลงในนามของเกมเมอร์ทั่วโลกที่ต้องการเนื้อหาแบบเกมดั้งเดิม แต่หลังวางจำหน่ายกลับถูกแก้ไขและเซ็นเซอร์ หลังวางขายโดยไม่ทราบสาเหตุ ทำให้หลายๆ คนที่ซื้อไปต้องรู้สึกผิดหวัง จึงเรียกร้องให้ยกเลิกการเซ็นเซอร์ และ patch เนื้อหากลับมา ทั้งนี้มีผู้เผยแพร่คลิปสัมภาษณ์ผู้พัฒนาเกมเฮียงเทคิม ในประเด็นดังกล่าวด้วยว่าทำไมจึงเซ็นเซอร์เวอร์ชันใหม่ ซึ่งเขาให้คำตอบว่านี่ไม่ใช่การเซ็นเซอร์ แต่เป็นชุดดีไซน์สุดท้ายที่ทางทีมงานตั้งใจจะให้ออกมาเป็นเช่นนั้นอยู่แล้ว แต่ก็ทราบว่าอาจจะเป็นคำตอบที่หลายคนไม่พึงพอใจ และกำลังมีการถกประเด็นเรื่องนี้อยู่ภายในทีมงาน ทว่าผู้เล่นบางคนดูเหมือนจะตัดสินใจว่าไม่รอคอยอีกต่อไปแล้ว เพราะก็มีผู้เล่นออกมาโพสต์ว่าเขานั้นได้ทำเรื่องขอเงินคืนกับ PlayStation Support สำเร็จแล้ว โดยอ้างว่าเนื้อหาของเกมนั้นไม่ตรงกับที่โฆษณาไว้ก่อนหน้านี้ ที่ผู้เล่นหลายคนให้ความสนใจเพราะมองว่าในอดีต PlayStation นั้นเป็นแพลตฟอร์มที่ทำเรื่องขอเงินคืนยากมากๆ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับ Steam แต่ก็มีบางครั้งที่ให้อนุโลมให้ผ่าน ถ้าเกมนั้นอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่หรือเล่นไม่ได้เลย หลังจากที่โพสต์ไปก็มีผู้แสดงความคิดเห็นหลายคนแสดงความสนใจที่จะขอเงินคืนด้วย เพราะแม้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย แต่ก็เป็นการแสดงท่าทีและความไม่พอใจที่ Shift Up นั้นไม่โปร่งใสกับผู้เล่นก่อนที่เกมจะวางจำหน่าย ขณะที่บางคนก็ไม่เข้าใจว่าจะต้องเซ็นเซอร์หรือเปลี่ยนแปลงทำไม ในเมื่อเกมนั้นมีเรตติ้งสำหรับผู้เล่นอายุ 17 ปีขึ้นไปอยู่แล้ว ต่อมาก็มาดูเกมของค่าย Ubisoft กันบ้างว่าได้เปิดเกมใหม่ของ Assassin's Creed อะไรมา นั่นก็คือ Assassin's Creed Shadows โดย Setting ก็อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นโบราณนั่นเอง ตัวอย่างแรกที่ Ubisoft ได้ปล่อยออกมา ให้ดูคือ Cinematic ของเกม ซึ่ง Cinematic ของค่าย Ubisoft ก็จะออกมาดูดีและสวยอยู่แล้ว แต่ gameplay นั้นจะเป็นยังไงก็ต้องมาดูกันอีกที เนื่องจากประสบการณ์ที่ผ่านมากับค่ายนี้ ก็ไปทางที่ลบอยู่เหมือนกันนะ แม้จะยังไม่ได้เห็น gameplay จริงๆก็ตาม แต่ในภาคนี้เราจะได้รับบทเป็นซามูไรผิวดำ ยาสุเคะและชิโนบิหญิง นาโอเอะ ในลักษณะสลับกันบังคับ คล้ายกับที่เคยเกิดขึ้นกับสองพี่น้องเฟรใน Syndicate โดยยาสุเคะจะกลายเป็นตัวละครแรกของซีรีส์ที่มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ แต่แน่นอนว่าบทคงจะปรับไปอยู่บ้าง เนื่องจากที่มีข้อมูลในประวัติไม่มากนัก โดยประเด็นนี้ก็ทำให้เกมเมอร์ทั้งในญี่ปุ่นไม่พอใจเนื่องจากซามูไรดังๆ ที่เป็นคนญี่ปุ่นเองก็เยอะในสมัยนั้น สตูดิโอคิดว่ามันเหมาะสมได้ยังไงที่เอาคนแอฟริกันมาฆ่าคนในญี่ปุ่นในประเทศของเขาเอง อย่างไรก็ตาม เกมเมอร์ก็จะจับตามอง gameplay ของเกมนี้ต่อไป จากนี้เราก็มาดูข่าวเล็กๆน้อยๆของ Redfall ซึ่งมันครบรอบ1ปีไปแล้วหลังจากที่ Redfall ออกวางขาย แต่ผู้เล่นที่เคยซื้อ DLC Bite Back Edition ในราคา 110 บาท ยังคงติดค้าง Redfall Hero Pass ที่ทีมงาน Arkane Studio อยู่ ซึ่งถูกระบุไว้ชัดเจนว่าจะต้องมาพร้อมกับฮีโร่ในอนาคต 2 คนที่ยังคงไร้วี่แวว เพราะยังไม่มีการอัปเดต 2 ตัวละครใหม่เข้ามา ตามที่เคยประกาศไว้ในหน้าร้านค้า ด้วยกระแสตอบรับที่ย่ำแย่แล้ว การไม่อัปเดตคอนเทนต์ให้ครบ ทั้งที่ผู้เล่นเสียเงินซื้อ DLC ไปแล้ว ก็เป็นเรื่องที่ปล่อยผ่านไปไม่ได้ Arkane Studio ต้องรับผิดชอบแล้วเรื่องนี้ ต่อมา From Software ออกมายืนยันชัดเจนแล้วว่า Shadow of the Erdtree จะเป็น DLC ภาคเสริมเพียงหนึ่งเดียวของเกม Elden Ring DLC นี้จะเป็นการเดินทางสู่ดินแดนเงาทมิฬ การผจญภัยครั้งใหม่นี้จะเต็มไปด้วยปริศนาและภยันตรายมากมาย มาจบกันด้วย Starfield ได้มีการอัปเดตโหมด 60 fps ใน Xbox Series X จากเดิมที่ตัวเกมรองรับแค่ 30 fps เท่านั้น พร้อมเพิ่มลูกเล่นใหม่ที่มองประสบการณ์การเล่นที่แตกต่างจากเดิม และทำให้การเล่นสะดวกขึ้น ฟีเจอร์หลักใหม่ที่เข้ามาใน Starfield นี้ มีระบบแผนที่ในเมือง ความยากระดับ Extreme ซึ่งเป็นความยากสูงสุด และการตกแต่งภายในยานอวกาศ เช่นการเปลี่ยนเคลื่อนย้ายเฟอร์นิเจอร์ กับเพิ่มของประดับต่างๆ สุดท้ายทีมงานยืนยันว่ากำลังพัฒนาระบบยานพาหนะ ให้ผู้เล่นสามารถขับรถบนดาวเคราะห์ได้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม ไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไป